หน้าหนาวแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะปีนี้หนาวกว่าปีก่อนด้วย บ้านเราเนี่ยเรียกว่าประสบภัยหนาวกันเลยนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาความช่วยเหลือต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นภาพความช่วยเหลือนำมาให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งทางคูโบต้าเนี่ยเขาได้จัดคาราวานไปเติมเต็มกำลังใจมอบไออุ่นให้กับพี่น้องประชาชนในภาคเหนือภาคอีสานนะครับ โครงการนี้ฮะคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว ปีที่ ยี่สิบสอง ครับ มีการจัดคาราวานร่วมกับกองทัพบกมาต่อเนื่องถึง แปด ปีเลยนะครับ ในการลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาว หนึ่งหมื่น ตัวให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มใน สี่ จังหวัดครับ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะฮะจังหวัดละ สองพันห้าร้อย ตัว อย่างในภาคเหนือเองเนี่ยก็นำลงพื้นที่ไปส่งมอบให้ที่อุตรดิตถ์และพิษณุโลก อีสานครับไปที่กาฬสินธุ์และบุรีรัมย์นะครับ นอกจากนี้ทางคูโบต้าเองครับก็มีกิจกรรมคูโบต้าเคียงข้างสร้างอนาคต มอบอุปกรณ์กีฬาเพื่อเสริมสร้างทักษะกีฬาและการออกกำลังกายให้แก่น้องๆนักเรียน และมอบอุปกรณ์ป้องกันและตรวจคัดกรองโควิดให้กับหน่วยงานราชการในพื้นที่ด้วยครับ นอกจากนี้คูโบต้ายังได้ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภฮะส่งมอบเสื้อกันหนาวอีก หนึ่งพัน ตัวนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวและขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มเพิ่มเติมด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห ยี่สิบสอง ปีนะคะ ที่แจกเสื้อกันหนาวมอบไออุ่นให้พี่น้องไปทางคูโบต้าค่ะ
อืม
เขาบอกนะคะว่ามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะคะ
ครับ
ที่ได้ไปบรรเทาความหนาว มีเสื้ออุ่นๆได้ใส่กัน เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม
คูโบต้า และดีใจแทนพี่น้องนะคะ ที่ได้รับเสื้อกันหนาวอุ่นๆด้วยค่ะ
เอออย่างในกรุงเทพมหานครเองอากาศค่อนข้างเย็นต่อเนื่องนะฮะก็ไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าเหนืออีสานเนี่ยเขายิ่งหนาวกว่าเราเยอะเลย
ค่ะ คุณเป้ตอนที่คุณไปหนาวไหมล่ะ
อืมมันอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ขนาดอุ่นขึ้นแล้วเรายังต้องมีเสื้อกันหนาวคลุมอ่ะ
ค่ะ อืม
เอออากาศมันหนาวเย็นนะฮะก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้นะครับ